สวัสดีค่ะเบลนะคะ
สวัสดีค่ะ
สุธาสินีศรีสว่าง มิสยูนิเวิร์สพระนครศรีอยุธยารองอันดับหนึ่งค่ะ
ค่ะ ช้อนตวงเขมทิสาสุขสมบูรณ์นะคะ รองอันดับสอง Miss Universe พระนครศรีอยุธยาค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานแห่เทียนพรรษานะคะ ที่วัดใหญ่นครชุมค่ะ
ค่ะ พวกเราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาร่วมงานบุญที่นี่นะคะ เพราะว่าเรานะคะมีประเพณีนะคะที่แตกต่างแล้วก็หาไม่ได้จากที่จังหวัดกรุงเทพด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ บอกเลยว่ารู้สึกอิ่มบุญแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ เป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มางานนี้นะคะ
ค่ะยังไงก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ แล้วก็คอยติดตามผลงานพวกเราในอนาคตด้วยค่ะ
ค่ะ ได้ที่ช่องทางเพจ เอ็ม ยู ที พระนครศรีอยุธยานะคะ แล้วก็ขอฝากช่องทางส่วนตัวนะคะ TikTok แล้วก็ Instagram Snowbell นะคะ S N O W สามตัวแล้วก็ B E L L ค่ะ
ค่ะส่วนของตัวนะคะเป็น TikTok นะคะ แล้วก็ Instagram นะคะ เขมทิสาค่ะ K H E M T I S A ค่ะ และที่สำคัญนะคะก็อย่าลืมฝากรายการนะคะของ Star บันเทิงด้วยค่ะ
สำหรับบันเทิงด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ